สนับสนุนโดย ซุปเปอร์เทอร์โบสูตรเพิ่มพลังพืชระเบิดดินระเบิดราก ปุ๋ยอินทรีย์ซุปเปอร์เทอร์โบปุ๋ยอินทรีย์เม็ดคุณภาพเยี่ยมฉลุยสารกำจัดวัชพืชช่วยลดการงอกของข้าวดี ชุดเดียวเอาอยู่ครบทุกระยะการเพาะปลูกสุดยอดของความประหยัด โฟนอนผลผลิตเพิ่มสัตว์เลี้ยงโตไวไร้สารพิษต้องโฟนอน ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรคุณภาพจาก AT Group
รายการอาทิตย์คิดเกษตรช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมมาที่ไร่จักจั่นเรดิโอซึ่งอยู่ในอำเภอ ศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำภูครับมาพบกับท่านประจักษ์แล้วก็ท่านนภาชัย ซึ่งเป็น นักธุรกิจที่ทำไร่ ทำสวนโดยเฉพาะวันนี้พาคุณผู้ชมมาที่สวนมะนาวซึ่งปลูกได้ประมาณสักระยะหนึ่งแล้วนะแต่ดูกิ่งก้านสาขาดูรูปลักษณ์ของการจัดสวนรู้สึกว่าเข้าตากรรมการไม่น้อยเลยทีเดียวไปคุยกับเจ้าของสวนกันครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับ
โอ้นึกไงมาปลูกมะนาวครับเนี่ย
ก็
คิดยังไง
คิดยังไงใช่ไหมฮะ
ครับ
เพราะว่าเห็นตลาดมะนาวช่วงนี้กำลัง
กำลังบูม
ครับผมใช่
ตามกระแสว่างั้นเถอะ
ครับ
เขาปลูกเราปลูกบ้าง
ครับผม
นะปลูกออกมาแล้วเขาเรียกพันธุ์อะไรพันธุ์นี้
พันทูนเกล้าครับไร้เมล็ด
ไร้เมล็ด
ครับผม
อ๋อเป็นพันธุ์ที่กระแสนิยมกำลังแรงเลยนะ
ครับตอนนี้ก็
มะนาวไร้ไม่ไร้เมล็ดนี่นะ
ใช่ครับตอนนี้กระแสกำลังมาแรงมาก
ใช้ท่อนพันธุ์หรือใช้พันธุ์จากไหนเอามาจากไหน
สายพันธุ์ไปซื้อมาจาก
ครับ
ตัวจังหวัดของจังหวัดอุดรครับ
แล้วการปลูกแบบเนี้ยลงทุนเยอะไหมค่ากระถางค่าท่อนพันธุ์ค่าอันนี้เขาเรียกอะไรน้ำหยดเหรอ
น้ำหยดครับน้ำหยด น้ำหยด
วัสดุปลูกเนี่ยเห็นว่ามีดินหินทรายอยู่ในกระถางเนี่ย
ครับผมครับ
ทำยังไงวิธีการเอามาจากไหน
อ๋อดินใช่ไหมฮะ
ครับ
ดินก็ไปสั่ง
กับร้านวัสดุปลูก
ไม่ดิน
สั่งพิเศษมาเลย
ไปสั่งจาก ไอ้รถขุดอะ รถขุดเข้ามาก็มาผสมกับ สารซูเปอร์เทอร์โบ
เห็นใส่ปุ๋ยอยู่เมื่อกี้ เอาซูเปอร์เทอร์โบมาใส่แล้ว
ครับผมใส่ซูเปอร์เทอร์โบครับ
ใส่บ่อยไหม
ก็ 2 เดือน
อื
2 เดือนผมใส่ครั้งหนึ่ง
ม อืมทุก2 เดือนใส่
ทุก2 เดือน
แล้วก็ใช้น้ำ
น้ำหยด
หยดปล่อยมาจากโน่นเลยท่อเลย
ครับผมปล่อยมาจากท่อ
อืม ปล่อยมาจากถังเลยว่างั้นเถอะ
ครับ
อ่า ต้นหนึ่งต้นนี้ที่เห็นเนี่ยคาดหวังว่าจะได้กี่ผลกี่ใบกี่เขาเรียกอะไรลูกอะ
ปีแรกนี่นะปีแรกผมคาดหวังว่าผม
มะนาว อ่า อืม อืม
จะให้ได้
อืม
500 ลูกอ่ะ
ต่อต้นเนี่ย
ต่อต้นนะ
โอ้โหไม่ธรรมดานะ
ครับปีที่ 2จะให้ได้
อืม อืม อืม
รอบที่2จะให้ได้ต้นละไม่ประมาณ 1,000อ่ะ
อืมอืมแล้วปลูกหลายต้นด้วยนะเนี่ย
ประมาณร้อย
อ๋อร้อยต้นก็โอ้หลายแสนนะปีนึงอะนะ
ท่อ ครับ ครับก็ว่าคิดว่าจะให้เห็นเงินล้านปีละล้านอ่ะ
ไม่ธรรมดา อื ม
มะนาวเงินล้านพูดง่ายๆ
อ่า
ส
คือตั้งเป้าไว้
วนมะนาวเงินล้าน
แล้ว
สวนมะนาวจั๊กจั่นเป็นสวนมะนาวเงินล้าน
ทางคุณนภาชัยเป็นไงฮะเห็นว่าจะลงไร่ลงนากันวันนี้
ครับผมก็
อ่า
สีไส้ซูเปอร์เทอร์โบเลยนะครับ
เตรียม อืม
เป็นการไปห้องพื้น
ครับกี่ไร่อะที่จะไปลงกันเนี่ย
ประมาณ18ไร่ครับใช่ 18 ไร่
โอ้ ไม่น้อยนะ 18 ไร่เป็นพื้นที่นา
ครับเป็นพื้นที่หน้าแล้วก็
จังหวะช่วงนี้ฝนมา
จังหวะช่วงนี้ฝนดี
ฝนดี
ช่วงนี้ฝนลงคิดว่าคงจะ
อืม อืม
ได้ผลผลิตที่ดีกว่าปีที่ผ่านมาอยู่
อืม อืม
เพราะว่าปีที่แล้ว
คิดยังไงมาใช้ซูเปอร์เทอร์โบเห็นจากใครมา
ครับก็ตามที่ได้ฟังจากทางเกษตรกรหมู่พวกอยู่ทางขอนแก่นอยู่ทาง
อืม อืม อืม
สารคาม
อ๋
ทางกาฬสินธุ์บอกว่า
อ อืม
ใส่ปุ๋ยซูเปอร์เทอร์โบลองเบิ่งดู
อืม
บาดที่นี่ก็เลย ที่ผ่านมาก็ใส่แต่ปุ๋ยยี่ห้ออื่นชนิดอื่นนะครับแต่ว่าปีนี้ผมว่าปีนี้ก็เลยมาศึกษาเบิ่งแล้วก็ไปเบิ่งพื้นที่ที่เพิ่นเคยได้ใส่
อืม ครับ อืม อืม
ซูเปอร์เทอร์โบแล้วครับเห็นแล้วประทับใจครับ
อืม อืม
เพิ่นได้ผลผลิตที่ดี
อืม
ได้ผลผลิตหลายก็เลย
ครับ
มีความคิดว่าปีนี้ ก็ว่าสิเล่นซูเปอร์เทอร์โบอย่างเดียวเลยครับผมครับสิใส่ซูเปอร์เทอร์โบ
อืม ครับ
แล้วก็ ในช่วงแรกนี่ก็สิเป็นงานห้องพื้นซูเปอร์เทอร์โบล้วนๆ
อืมลองพื้นนาข้าว
นะครับครับผมกะว่า ในหน้าเขานี่ผมกะว่าสิตีเฉลี่ยรายละ1กระสอบ
อืมใส่ซูเปอร์เทอร์โบไล่ละกระสอบ
คือ ครับคุยกันไว้ครับทีมที่
อ่า
เฮ็ดหน้านำกันทีมอ้ายไส้
อืม อ๋อพี่ชาย
ที่ พี่ชาย
ที่จะมาทำนาเนี่ยนะ
ที่จะทำ
อ๋อทำร่วมกับพี่ชาย
ที่เป็นผู้เฮ็ดนำกัน ทำร่วมกับว่าจะเฮ็ดนำกัน
อืมอืมอื
นะครับ
ม
ครับผู้นั้นเป็นแห่เป็นแห้งผู้นี้อาจจะเป็นปุ๋ยเพราะว่ามามองแล้ว
อืม อืม อืม
คิดว่าสารปรับปรุงดินนี้ ที่จะให้ดีที่สุด
อืม
ในยุคนี้ในตอนนี้ก็คิดว่าต้องเป็นซูเปอร์เทอร์โบแน่นอน
ครับ อืม
นะครับ
มาแห้งเนาะ
มาแห้ง
อ่า
มาแรง
ครับผม
อืมครับ
การมาที่ใส่ซูเปอร์เทอร์โบเนี่ยนะครับ
อืมเอาละครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับเดี๋ยวช่วงท้ายนี้คุณประจักษ์มีอะไรฝากถึงผู้ชมทางบ้านบ้าง
อ๋อ ครับ พี่น้อง ชาวจังหวัดหนองบัวลำภูเฮาหรือพี่น้องจังหวัดใกล้เคียงนะครับ อยากฝาก สารปรับปรุงดิน นี่แหละครับ ของแท้พี่น้อง ของแท้แน่นอน เวลาเฮาสิปลูกหยังกระซังบ่ว่าสิเป็นอ้อย มันข้าวแล้วก็ยิ่งบักนาวนะครับบักนาวที่ผมปลูกเนี่ยตอนนี้เนี่ย ผมร่องพื้นด้วยซุปเปอร์ เทอร์โบ นะครับร่องพื้นผสมกับดิน ขนาดดินเป็นหินเป็นดานนะครับพี่น้องเนี่ย ดินเป็นหินเป็นดาน ยังงามขนาดนี้ นะครับ ขอฝากพี่น้องชาวจังหวัดใกล้เคียงทุกหมองละที่เห็นรายการตัวนี้
ครับ
นั่นบรรณภาชัย
ครับผม
ครับทางคุณนภาชัยมีอะไรฝากถึงผู้ชมทางบ้านไหมครับ
ครับผมกะคือกันครับมีความมั่นใจนะครับกับสารปรับปรุงดินหรือว่าสารบำรุงดินซูเปอร์เทอร์โบนะครับเพราะว่าผมมีความมั่นใจว่านะครับ ซูเปอร์เทอร์โบนี่เป็นสารที่ผลิตจากธรรมชาติ 100% นะครับซึ่ง
ครับ
เห็นบอกว่าสามารถผสมกับเคมีได้ทุกสูตร
ครับ
นะครับซึ่งผมคิดว่าปีนี้มันจะเป็นการลดต้นทุน
อืม
ที่แบบคุ้มค่านะครับตะกี้ผมก็
ครับ
อาจจะ ใส่ในทางที่บ่ถึกในเรื่องของการใส่เคมีผมอาจจะใส่
อืม
ไร่หนึ่งผมอาจจะใส่ หนึ่งกระสอบนะครับต่อไปผมคิดว่าถ้าลงมาปีนี้ผมคิดว่าที่
อืม
ซูเปอร์เทอร์โบนี่ก็สิประมาณ5กระสอบ
ครับ
แล้วก็เคมีอีก1กระสอบ
อืม5 ต่อ 1เลยทีเดียว
นะครับ ต่อหนึ่งเรียกว่าเป็นการลดต้นทุน
ครับ
นะครับเพิ่มพูนผลผลิตนะครับ
อืม
ก็มีความมั่นใจใน ผลิตภัณฑ์สินค้าตัวนี้เพราะว่าซูเปอร์เทอร์โบระเบิดดินระเบิดรากครับผม
ครับเอาละครับนั่นคือคุณนภาชัยกับคุณประจักษ์ซึ่งเป็นสองนักธุรกิจแห่งเมืองหนองบัวลำภูวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านทั้งสองมากครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับผมครับครับครับ
พวกเขาชาวเกษตรกรไทยภูมิใจเลือกใส่ซูเปอร์เทอร์โบ
แกซุปเปอร์เทอร์โบตามเดิม
โอเคได้เลย1 ตันใช่ไหมโอ้เดี๋ยวนี้ล่ำซ้ำเนาะโอ้ขับรถคัมเบอร์เลอร์เลย
ตั้งแต่ใช้ซุปเปอร์เทอร์โบนั่นแหละครับเสี่ยทำอะไรก็งามไปหมดขายได้กำไรดี
ซุปเปอร์เทอร์โบสูตรเพิ่มพลังพืชระเบิดดินระเบิดราก
ตั้งแต่มาใช้ซุปเปอร์เทอร์โบชีวิตผมก็เปลี่ยนไป
ซุปเปอร์เทอร์โบดีอีหลีครับ ผมใส่มาแล้ว2 ปี
ตั้งแต่ผมใช้ซุปเปอร์เทอร์โบดีจริงๆ
แค่เปลี่ยนความคิดครับ ชีวิตก็จะเปลี่ยนครับซุปเปอร์เทอร์โบเยี่ยมครับซุปเปอร์เทอร์โบ
ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรคุณภาพจาก AT Group
รายการอาทิตย์คิดเกษตรช่วงนี้พาคุณผู้ชมมาท่องแดนอีสานครับโดยเฉพาะมาที่สะพานมิตรภาพไทยลาวระหว่างไทยกับสปป.ลาวที่จังหวัดนครพนมครับ พาคุณผู้ชมมาเที่ยวมาชมร้านการเกษตรที่ใช้ซูเปอร์เทอร์โบครับมีหลากหลายร้านเลยทีเดียวครับเดี๋ยวสักครู่ไปพบกันครับ ครับช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมมาที่อำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนมนะครับซึ่ง ร้านไทยการค้าแห่งนี้เป็นร้านที่จำหน่ายผลิตภัณฑ์ด้านการเกษตรหลากหลายอย่างเลยทีเดียวครับมาพบกับเจ้าของร้านครับคือเฮียประดิษฐ์สวัสดีครับเฮียประดิษฐ์ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเฮียประดิษฐ์โอ้ขายของเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว
ครับผม
นะมีอะไรบ้างครับที่ร้านอัดแน่นเลยแต่ละซอกละมุม
ก็มีปุ๋ยมียา ฆ่าแมลงบ้างแล้วก็อาหารสัตว์เกี่ยวกับ
อาหารสัตว์ก็มี
ก็มีพวก
ครับ
สินค้าประมงบ้างส่วนมากเป็นสินค้าเกษตรทั่วไป
ครับ สินค้าเกษตรเลยนะฮะ
ครับผม
มีทั้งของใช้ในครัวเรือนก็มีจอบเสียมก็มีปุ๋ยเคมียาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงต่างๆครบเครื่องเรื่องเกษตรว่างั้นเถอะ
ครับผม <laughs> ครับผม ครับผม ครับผมประมาณนั้นครับผม
เปิดมากี่ปีแล้วครับเฮียที่นี่
ก็40 ปีได้แล้วครับ
40 ปีซูเปอร์เทอร์โบที่เฮียจำหน่ายให้ครับพี่น้องเกษตรกรมาหลายปีเนี่ยส่วนมากเขาไปใช้กับพืชอะไรฮะ
ก็ส่วนมากเขาจะเป็นยาสูบบ้างพออยู่บ้านแพนี่จะเป็น ไอ จะมีโรงงานยาสูบ
โรงงานยาสูบ
ครับแล้วก็มี ไอ มะเขือเทศบ้าง
มะเขือเทศ ข้าวมีไหม
พืชผักทั่วได้ครับข้าวก็
ข้าวแตงโม
ครับผม
แล้วอะไรมันสำปะหลังมีไหมที่นี่
ได้ก็พอมี
พอมีนะ
ยางพาราด้วยนะ
ยางพารา
ครับผม
อ้อยมีไหม
อ้อยยกก็ไม่เท่าไหร่ปลาย
บะปลายนะมีไม่มากเท่าไหร่
ครับผม ครับ
ส่วนมากเกษตรกรที่มาซื้อซูเปอร์เทอร์โบไปเนี่ยเขาไปใช้ แบบไหนรองพื้นหรือว่าไปผสมครับเนี่ย
ผสมบ้างทั้งรองพื้นส่วนมากจะรองพื้น
ส่วนมากจะรองพื้นนะฮะ
ครับผม
มีเกษตรกรที่นำไปใช้แล้วแบบ ประทับใจมาเคยมาเล่าให้ฟังมีอะไรบ้างครับพอมีไหม
ก็มัน จะด้านต้านทานโรคประมาณนี้ครับ
อ๋อพูดไง
ครับผมแล้วก็ พืชผักเจริญเติบโตดีครับ
ใส่ไปแล้วพืชผักเจริญเติบโตดี
ครับ
ดินร่วนซุยอย่างเงี้ยนะ
ครับประมาณนี้ครับ
อ๋อแล้วก็ทำให้ลำต้นแข็งแรงมันก็เลยมีภูมิต้านทานที่ดี
ครับประมาณนั้น
อ๋อครับครับเอาละครับนั่นคือเฮียประดิษฐ์ร้านไทยการค้านะซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนมมีครบเครื่องเรื่องการเกษตรเลยครับพี่น้องเกษตรกรที่ดูรายการไม่ว่าจะเป็น พี่น้องประชาชนสปป.ลาวก็ดีในอำเภอบ้านแพงหรืออำเภอใกล้เคียงก็ดีครับนะมาหาเฮียนะประดิษฐ์ซึ่งให้บริการนะแต่เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับเฮียฮะ
ก็ประมาณ6 โมงเช้าถึง5 โมงเย็น
6 โมงเช้าถึง5 โมงเย็นนะครับนะครบเครื่องเรื่องเกษตรสุดท้ายเฮียมีอะไรฝากถึงผู้ฟังผู้ชมทางบ้านไหมครับ
ครับผม ก็อยากให้ผู้ชมผู้ฟังทางบ้าน เกษตรกรนะครับอยากให้มีความ ชีวิต ที่ดีครับ
มาลดต้นทุน
ครับ
นะร้านเฮียประดิษฐ์ไทยการค้าแนะนำในสิ่งที่ดีๆให้กับพี่น้องเกษตรกรไม่ว่าจะเป็นอาหารสัตว์ก็มีหลากหลายเลยทีเดียว
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยอาหารเสริมพืชเสริมคนเสริมสัตว์มีหมดเลยนะที่นี่ครบเครื่องเรื่องเกษตรจริงๆ
ครับผม ครับผม ก็อยู่หน้าตลาด
อยู่หน้าตลาดเลยนะ
ครับ
หน้าตลาดสด
ครับผม
อำเภอ
บ้านแพง
บ้านแพงเอาละครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเฮียประดิษฐ์มากครับที่นะให้ข้อมูลความรู้กับพี่น้องเกษตรกรขอบคุณมากครับเฮียครับ
ครับ
พี่น้องชาวนาครับปัญหาข้าวดีดนับว่าเป็นปัญหาสำคัญยิ่งของพี่น้องเลยครับ ถ้าหากเราแก้ปัญหาข้าวดีดได้ พี่น้องเกษตรกรก็จะได้ข้าวแต่หากว่าแก้ไม่ได้ แต่ได้ข้าวมากก็จะได้เม็ดข้าวที่น้อยลงฉลุยครับ คือนวัตกรรมใหม่ที่สามารถ ลดปัญหาข้าวดีดให้กับพี่น้องเกษตรกรโดยเฉพาะพี่น้องชาวนากันได้เลยทีเดียวครับ
ฉลุยสารกำจัดวัชพืชช่วยลดการงอกของข้าวดี ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรคุณภาพจาก AT Group
ปัญหาข้าวดีดต้องแก้ด้วยฉลุย
เหนื่อยใช่ไหมกับการทำการเกษตรที่ไม่ได้ผล เอานี่ไปชุดเดียวเอาอยู่ครบทุกระยะของการเพาะปลูกใช้ได้กับพืชทุกชนิดประหยัดสุดคุ้มสุดคุ้มจริงๆโทรเลย 081 453 2222
ชุดเดียวเอาอยู่เอาอยู่จริงๆ
ช่วงนี้พาคุณผู้ชมมาที่อำเภอนาหว้าจังหวัดสกลนครนะครับ มาพบกับร้าน อภิสิทธิ์การเกษตรมอซึ่งร้านที่นี่ใหญ่โตมากมายอย่างกับห้างในเมืองเลยทีเดียวนะครับมาพบกับคุณรัตนาวเศษ สร้อยนะฮะซึ่งเป็นนามสกุลที่ นะฟังแล้วเพราะพริ้งเหลือเกินนะฮะไม่ว่าจะชื่อหรือนามสกุลสวัสดีครับคุณรัตนาครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ใหญ่โตมโหฬารมากระดับอำเภอใหญ่ขนาดนี้ไม่ธรรมดาครับประวัติความเป็นมาอย่างไงฮะคำว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
อภิสิทธิ์ คือใครครับ
อภิสิทธิ์นี้จริงๆเป็นชื่อคุณพ่อนะคะ
ครับ อื
ค่ะ
ม
คือคุณพ่อมีชื่อว่าคุณอภิสิทธิ์วเศษสร้อยค่ะเราเลยใช้แบรนด์เนี่ยค่ะเพื่อแสดงเห็นว่าเป็นชื่อคุณพ่อเพราะคุณพ่อเดิมเนี่ยค่ะทำธุรกิจมายาวนานน่าจะประมาณสัก50-60ปีค่ะโดยประมาณ
อืม ครับ อืม ครับ
ค่ะน่าจะเกินกว่านั้นค่ะ
ครับ
ค่ะทีนี้ก็เลยนะคะเราก็ขยายมาหลายส่วนนะคะจน
อืม
ก็จะมีหลายแบรนด์นะคะเริ่มตั้งแต่ไทยพัฒนานะคะเป็นแบรนด์ดั้งเดิมค่ะ
ครับ อืมไทยพัฒนาเริ่มแรกเลย
ไทยพัฒนาเริ่มแรกค่ะใช่ค่ะแล้วก็มาขยายเพิ่มเป็นแบรนด์อภิสิทธิ์นะคะ
ครับ อภิสิทธิ์
ซึ่งอภิสิทธิ์นี้ก็จะเห็นว่าในเครืออภิสิทธิ์นี้ก็จะมี
ครับ หลากหลาย
หลากหลายสาขาค่ะ
ครับหลากหลายสาขา
ใช่ค่ะและนี่ก็เป็นหนึ่งในอภิสิทธิ์ค่ะก็คืออภิสิทธิ์การเกษตรม
ครับอืม ครับเป็นยังไงฮะสาขานี้มีอะไรจำหน่ายบ้างครับ
ค่ะ อ๋อสาขานี้เราจะเน้นที่สินค้าทางการเกษตรนะคะ
ครับ ครับ อืม
ค่ะซึ่งก็จะเป็นเกษตรครบวงจรค่ะ
ครับ
ก็จะมีทั้งปุ๋ยเคมีนะคะแล้วก็อาหารสัตว์ทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อค่ะแล้วก็ปุ๋ยเคมีเช่นกันค่ะ
อืม ครับ อืม ครับ
แล้วก็สินค้าเครื่องมือช่างเครื่องมือการเกษตรนะคะ
อุปกรณ์การเกษตรมีครบเครื่องเรื่องเกษตรเลยที่นี่
อุปกรณ์การเกษตร ใช่ค่ะ
ซูเปอร์เทอร์โบเนี่ยเข้ามา 2-3 ปีละเป็นไงบ้างครับลูกค้าตอบรับเป็นไงบ้างครับ
ค่ะใช่ อ๋อลูกค้าตอบรับดีค่ะ
อืมครับลูกค้าเอาไปใช้กับพืช
อย่างเช่นใช่ถูก
อ้อย ข้าว ครับ เข้าไปทำไงฮะไปผสมกันหรือไงฮะ
ส่วนใหญ่ก็จะลูกค้าไปผสมค่ะค่ะหรือไม่ก็บางพื้นที่อาจจะใช้เพียวๆ
ใช้รองพื้น
ค่ะ ใช้รองพื้นค่ะใช่
อ๋อใช้รองพื้นกับเวลาเขาไถเสร็จก็รองพื้นเพื่อปรับโครงสร้างของดินอย่างนี้นะ
ค่ะใช่ค่ะ
ครับเอาละครับนี่คือร้านอภิสิทธิ์การเกษตรมเจรัตนาซึ่งเป็นเจ้าของ สุดท้ายนี้เจ๊มีอะไรฝากถึงผู้ฟังผู้ชมทางบ้านไหมครับ
ค่ะ ก็ขอฝาก ถึงกลุ่มลูกค้าเกษตรกรแล้วกันนะคะ ทางร้านนะคะยินดีนะคะแล้วก็นะคะดูแลเกษตรกรนะคะแล้วก็แนะนำสินค้าใหม่ๆแล้วก็ยินดีเป็นตัวแทนนะคะเป็นช่องทางในการวางจำหน่ายสินค้าดีๆอย่างเช่นตัวแบรนด์
ครับ
ซูเปอร์เทอร์โบนะคะ
ครับเอาละครับขอบคุณคุณเจรัตนานะที่นะสนับสนุนส่งเสริมซูเปอร์เทอร์โบมาหลายปีแล้วก็
ค่ะ
ร้าน อภิสิทธิ์การเกษตรมอที่นี่มี สินค้าหลากหลายครบเครื่องเรื่องการเกษตรเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ได้ฟังหรือได้ชมทางทีวีนะท่านใดสนใจจะขยายธุรกิจร่วมกับนะร้านอภิสิทธิ์การเกษตรมนะเจรัตนายินดีต้อนรับเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ร้านที่นี่โหจัดอย่างสวยงามเลยทีเดียวครับใหญ่โตมากๆเลยทีเดียวจัดโซนของการเกษตรโซนของอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือนะสวยสดงดงามเลยทีเดียวเป็นสาขาตัวอย่างนะท่านใดได้ชมแล้วอยากมาดูตัวจริงเสียงจริงไม่ว่าจะเป็นเจรัตนาหรือสถานที่อันโออาขนาดนี้นะฮะก็เชิญได้ที่อำเภอนาว่าร้าน อภิสิทธิ์การเกษตรมอที่นี่ขอบคุณเจรัตนามากครับขอบคุณครับ
ค่ะยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย ซุปเปอร์เทอร์โบสูตรเพิ่มพลังพืชระเบิดดินระเบิดราก ปุ๋ยอินทรีย์ซุปเปอร์เทอร์โบปุ๋ยอินทรีย์เม็ดคุณภาพเยี่ยมฉลุยสารกำจัดวัชพืชช่วยลดการงอกของข้าวดี ชุดเดียวเอาอยู่ครบทุกระยะการเพาะปลูกสุดยอดของความประหยัด โฟนอนผลผลิตเพิ่มสัตว์เลี้ยงโตไวไร้สารพิษต้องโฟนอน ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรคุณภาพจาก AT Group อย่ามัวเสียเวลากับการเลี้ยงสัตว์ที่ไม่มีคุณภาพหันมาใส่ใจกับโฟนอนแร่ธรรมชาติผลผลิตเพิ่มสัตว์เลี้ยงโตไวที่สำคัญไร้สารพิษสัตว์เศรษฐกิจทุกชนิดจะมีคุณภาพด้วยโฟนอนผสมในอาหารสัตว์จะช่วยให้ระบบย่อยดูดซึมอาหารเพิ่มมากขึ้นได้น้ำหนักผลิตน้ำนมลดระยะเวลาการเลี้ยงเพิ่มปริมาณเนื้อแดงในสุกรสร้างภูมิคุ้มกันโรคลดกลิ่นเหม็นในมูลสัตว์ลองดูแล้วจะรู้ว่าโฟนอนแร่ธรรมชาติช่วยท่านได้จริงๆโฟนอนผลิตภัณฑ์จาก AT Group หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ร้านจำหน่ายอาหารสัตว์ใกล้บ้านท่าน
รายการอาทิตย์คิดเกษตรสัปดาห์นี้พาคุณผู้ชมมาที่อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำภูครับมา ดูพี่น้องเกษตรกรทำไร่ไถนากันถึงถิ่นถึงที่ลุยนาลุยสวนกันเลยทีเดียวสำหรับวันนี้นะครับ วันนี้พบกับเกษตรกรที่ได้ใช้ซูเปอร์เทอร์โบมาปีที่2แล้วนะครับ มารู้จักกับเจ้าของ นาแห่งนี้มี2ท่านด้วยกันครับท่านแรกสวัสดีครับคุณลุงครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับลุง
อ้มครับ
ชื่อลุงอ้อม
อ้มแพงน้อยครับ
อ้อมแพงน้อยกี่ไร่ของลุงอ่ะ
8 ไร่ครับ
8 ไร่เป็นไงใส่ซูเปอร์เทอร์โบมา ปีที่2แล้วเป็นไงบ้าง
ปีที่สองรู้สึกว่าดินมันซุยดินมันร่วนดีไถก็ง่ายดี
เวลาไถนี่เมื่อก่อนไถมันแน่นเหรอ
แน่นครับดินแน่น
อ๋อพอมาปีนี้
ครับ
รถไถไม่ต้องทำงานหนักเลย
ครับ
ทำงานเบาๆสบายๆ
รู้สึกว่า ทำง่ายกว่าเดิมมาเยอะครับปีที่สองเนี่ย ครับ
แล้วเวลาลุงใส่เนี่ยลุงใส่ยังไงอ่ะ
ใส่ปุ๋ยกับ
ครับ
ไอเทอร์โบนี่ใส่ไร่ละ1 ถุง1 กระสอบ
เห็นว่าลุงใส่เคมีอยู่เมื่อก่อน 8 ไร่ก็8กระสอบ
เมื่อก่อน อุ้ยเยอะ10 เป็น
เยอะเลย
10เลยนะครับ
เป็น 10เลยอ๋อแล้วพอมาใส่ซูเปอร์เทอร์โบ
ครับ ทำให้ดินแข็งอ่ะ
ปุ๋ยเคมีลดล
ครับ
งเยอะไหม
ลดลงเยอะ
เป็นครึ่งเลย
เดี๋ยวนี้จนแทบจะไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีเลยเนี่ย
นะ ใส่น้อยลง
น้อยลงครับประหยัดรายจ่าย
แล้วผลผลิตเป็นไงบ้าง
ผลผลิตดีขึ้นได้เยอะครับ
ดีขึ้น เมื่อก่อน ไม่ได้ใส่ซูเปอร์เทอร์โบเนี่ยมันได้ประมาณเท่าไหร่
ครับ อุ้ย
ตอนนั้นอ่ะ
ไร่ละประมาณ50มั้ง
โอ
ยังไม่ถึงเลย
้ พอใส่ซูเปอร์เทอร์โบขึ้นมาเท่าไหร่
ครับ ครับ
โดยประมาณเฉลี่ย
ประมาณไอ้100เลยครับไร่ละ 100 ตันแล้วเนี่ย
โอ้ขึ้นมาเกือบเท่าตัวเลยเนาะ
ครับครับ
ไม่ธรรมดา
ลดต้นทุนเยอะ
ละ ลดต้นทุนเยอะเลยเนาะ
ครับ
สวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับเนี่ยเจ้าของนาอีก8
ครับสวัสดี
ไร่
ครับผม
ผมชื่อสุพจน์ครับ
สุพจน์อ๋อ
ครับ เรียนเขาเรียกว่าหารพี่หานครับ
โอ้พี่หานโอ้
ครับเรียกว่าพี่หาน
สวัสดีครับพี่หานอย่างเงี้ยนะ
ครับครับสวัสดีใช่ใช่ใช่
พี่หานทำนากี่ไร่
ผมทำ8 ไร่ครับ
8 ไร่โอ้เท่ากับลุง
ครับอันนี้คือเป็นพี่เขยครับ
อุ้มเลย อ๋อญาติกันพี่กันแล้วเป็นไงปีที่2เหมือนกันหรือ
ครับ ปีนี้ ผมเพิ่งเข้ามาทำครับ
เพิ่งทำ
แต่ก่อนก็พี่เป็นคนทำ
อ๋อพี่เป็นคนทำ8 ไร่มาแบ่งกัน
ครับ ครับ
ตอนนี้ขณะนี้เห็นว่ากำลังหว่านข้าวเหรอลุง
ครับครับ
หว่านแล้วก็อีกไม่นานตอนนี้หว่านนี่เห็นหว่านปุ๋ยด้วย
กำลังหวาน ครับผม
มีบางแปลงที่เพิ่งไถใช่ไหมเมื่อเช้าอ่ะ
ลองพื้น
ครับครับครับ
ครับ
ไถด้วยหว่านด้วย
ครับ
ครับ
เขาเรียกว่ารองพื้นอย่างเงี้ย
ลอง
ครับลอง
ใช่ไหม
พื้นครับ
พื้นครับลองพื้น
รองพื้นอ๋อพอรองพื้นเสร็จก็ต้องดูแล้วว่าข้าวมันจะออกงามไหมเดี๋ยวเราก็จะมาเก็บภาพอีกในตอนนั้น นะเพราะปีที่แล้วเราไม่ได้มาเก็บนะต่อปีนี้เราจะมาเก็บอีกครั้งหนึ่งตอนที่ข้าวออกรวง
หลังจากที่ช่วงเขาออกร่วง <coughs> เพิ่นสิมาให้
นะดูด้วย แตกกาบแตกกอดีไหมนะ ในฐานะที่ ท่านดูแลซูเปอร์เทอร์โบอยู่ที่นี่เนี่ยเป็นไงบ้าง
ครับ
ลูกค้า
ผมก็ มีความรู้สึกดีครับมีความรู้สึกดีใจ
อ่า อืม
ที่ลูกค้านี่ให้ความไว้วางใจเลยครับ
ครับ
บอกว่าเพราะว่าผมจัดสถานีวิทยุด้วย
อืม โอ
นะครับก็เป็น้การกระจายข่าวทางสถานีวิทยุ
อ่า ครับ
บอกพี่น้อง
อืม
ในช่วงของที่ดำเนินรายการก็ปรากฏว่ามีพี่น้องเกษตรกรให้ความสนใจแล้วก็โทรมาเยอะแยะเลยครับ
อ่า อืม อืม อื ม โอ้
จากปีที่แล้วนะครับผม
อืม
ก็จะมียอดสั่งอยู่ที่ประมาณ
อืม จำนวน
4-5 พ่วงนะครับแต่ปีนี้นี่ยอดนี่ปรากฏว่านี่
อ๋อ อืมหลายพ่วงเลยว่างั้นเถอะ
ก็ หลายพ่วงแล้วจะทะลุ10 พ่วงนะครับตอนนี้ครั้บ
โอ เป็นอย่างนั้นนะแสดงให้เห็นว่าการที่เกษตรกรใช้ได้ผลเมื่อครั้งที่แล้วก็ส่งผลให้ปีนี้เนี่ยมีการบอกต่อกัน
ครับผม ครับบอกต่อกันไปนะครับ
ก็ใช้กันหลากหลายขึ้น
ครับ
เห็นว่ามีในหมู่บ้านตำบลทั่วๆไปเนี่ย
ครับผมก็คือ
อ่า
ทางตลาดทางสถานีของเราก็มีการวาง
อืม อืม อื
กับตามหมู่บ้านตามตำบลตามอำเภอต่างๆในเขตจังหวัดหนองบัวลำพู
ม อืม ในจังหวัดหนองบัวนี่นะ
นะครับซึ่งในเขตจังหวัดหนองบัวลำพูทางโซนทางศรีบุญเรืองนะครับผมก็ได้
อืมอืม อืมอืม
ท่านประจักษ์เที่ยงตรงจิตนะครับจักรจันทร์เรดิโอเป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์ทางฝ่ายนู้นแล้วก็พวกเราก็มาทำตลาด
อ๋อ ครับ อืม อืม
โดยการประชาสัมพันธ์ไปทั่วในเขตจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ
เป็นการส่งเสริมให้เกษตรกรได้ใช้ของดี
ครับผม
ได้ใช้สารอินทรีย์
ครับ
ได้ใช้ซูเปอร์เทอร์โบเพื่อให้เป็นการเขาเรียกว่าล้างดิน
ครับ ครับผมสิ่งที่สำคัญนี่ลดต้นทุนอย่างมหาศาลเลยครับใช้คำว่ามหาศาลเลย
พัฒนาดิน ลดต้นทุนเยอะเลย
ครับผม
นั่นคือเกษตรกร ที่นี่นะ10 กว่าไร่แล้วก็มีการนะทำงานทำนาพร้อมกันนะฮะแล้วก็เราจะตามมาดูอีกรอบสองรอบเพื่อนะติดตามว่า แต่กลับแต่กอดีไหมผลผลิตเป็นไปตามคาดหวังไหมนะเอาละครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะพี่น้องเกษตรกรแล้วก็ผู้นำ ดูแลรับผิดชอบ
ครับท่านครับเดี๋ยวขอเสริมนิดหนึ่งเนาะถ้าเกิดว่าพี่น้อง
ครับครับ อ่า
ในเขตจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับถ้าหากว่าสนใจอยากจะใช้ สารเสริม ประสิทธิภาพหรือว่าสารฟื้นฟูดินซูเปอร์เทอร์โบนี่นะครับผมหนุ่มนภาชัยซึ่งจัดรายการอยู่ 98.50 อำเภอนากลางแล้วก็ประจักษ์เที่ยงตรงจิตอยู่จักรจันทร์เรดิโอก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับ ตามหมายเลขโทรศัพท์ บอกได้ใช่ไหมครับ 0890794704 อีกทีนะครับ 0890794704
เอาละครับนั่นคือผู้นำในจังหวัดหนองบัวลำพูพร้อมกับพี่น้องเกษตรกร
ครับ
3-4 ท่านนะวันนี้ก็ต้องลาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปก่อนนะก็ต้องขอขอบคุณคุณลุงคุณพี่มากนะครับ
ครับครับ
ครับครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ครับ
พวกเฮาชาวเกษตรกรไทยภูมิใจเมื่อได้ใส่ซุปเปอร์เทอร์โบ